นะครับ สวัสดี สวัสดีทุกคนครับนี่ครับขับรถผ่านเห็นนี่ครับคือส้มตำครับขายแค่ส้มตำกับหมูแดดเดียวนะครับนี่ครับแบบบ้านๆมันจะแซ่บแท้
อ่า ตัด
นี่อันนี้อะไรครับไปตำอะไรเนี่ย
อันนี้ตำปูปลาร้าให้เขาค่ะ
อืมตำปูปลาร้านี่ฮะใช่ไหมครับ
ค่ะตักเลยค่ะหมูตัว
กรรไกรไหนครับอ๋อโอเคนี่ครับหมูแดดเดียวครับอันนี้อะไรครับ
อันนั้นเป็นพริกกระเทียมหอมทอดเอาไว้ อันนี้มันมีแถมอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากแบบว่าเพิ่มก็กระปุกละห้าบาท
อ๋อ โอ้โหขายได้กำไรไหมครับเนี่ยดูดิพริกขี้หนูก็แพง
อันนี้เราจะอุ่นให้ ก็
นะ
คนลากหญ้าเราก็ขายขายไป
อ๋อ
พริกก็แพงกระเทียมก็แพงนะคะ
ใช
แต่ก็เอามาแถมให้ลูกค้า
่ อืมนี่ครับหมูแดด
บางคนเขากินจืดๆมันก็อยากจะได้เผ็ดบ้าง
อ๋อนี่ทุกคน
เขาก็อยากจะกินเผ็ด
มาอุดหนุนได้นะทุกคนห้วยใหญ่ถนนห้วยใหญ่ครับนี่ครับอยู่ตรงนี้เลยตรงไหนอ่ะก่อนถึงต้าหลี่ชาบูอะไรนี่แหละหาง่ายเนี่ยแหละอยู่ตรงเนี้ยอุดหนุนนะทุกคนเซเว่นเนี่ยมาถึงร้านต้าหลี่ชาบูอะไรเนี่ยแหละนี่ค่ะน่ากินมากร้านบ้านๆเลยครับอุดหนุนนะครับเนี่ยดูดิน่ากินอะไรมากเลยน่ากินมากเลยครับดูดิไม่เอาตำแตงแล้วเปลี่ยนไปตำปูปลาร้าเอ้ยตำขนมจีน
ขนมจีนมี
โอเคนี่ปลาร้า
อ่านะคะต้มเองค่ะ
เอาปลาร้าต้มเองนะครับปึ๊ดขายนานยังครับตรงเนี้ย
เพิ่งมาขายได้สองสามอาทิตย์นี่
อ๋อแต่ว่าขายได้อยู่ใช่ไหมครับ
ก็เรื่อยๆขายได้เรื่อยๆอันนี้จะเป็นเส้นนะ
โอเค นี่ นี่ครับทำแบบบ้านๆเลยครับอือหือเซ็ตฝนก็จะตกนะครับเนี่ยอย่าเพิ่งตกนะขายให้หมดก่อนอืม ให้ขายให้หมดก่อนครับค่อยตก นี่ ทำแบบบ้านๆเห็นไหมคนเราดูดิ คนเราสู้ชีวิตอะไม่ต้องอ้างว่าไม่มีต้นทุนหรืออะไร ถ้าเกิดคนเราอยากทำก็คือทำ
ค้ารอนาน
ไหนลูกค้า เราในรถเหรอ
นู่น
อ๋อ ลูกค้าอยู่ด้วย
แต่ไปดู
เมื่อกี้ตูนขับผ่านไปแล้วครับนี่ตีรถกลับมา ชอบร้านอะไรแบบเนี้ยทุกคน ดูไว้เป็นแรงผลักดันครับ
ค้าจะเริ่มหิวละ
อืม ใหญ่ได้เล็กได้ เล็กได้ก็ใหญ่ได้ครับ ชื่อบีเหรอครับ พี่บี หมูแดดเดียวส้มตำ
มีหมูแดดเดียว
อืม มันมีพริกกระเทียมด้วยนะสุดยอด
นี่
อืม
แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวไปส่งของก่อน
โอเคครับ ไปส่งของก่อนก็ได้ ครับไปส่งของตรงข้าม ถ้าอยู่แถวห้วยใหญ่หรือผ่านไปผ่านมาแถวห้วยใหญ่นะครับ แวะมาอุดหนุนพี่บีเขาได้นะทุกคน อันนี้ตูนถ้าเกิดออกไปก่อนถึงวัดห้วยใหญ่ครับ ถ้าเกิดมาทางเส้นสามสามหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่ามาทางเส้น สุขุมวิทตรงเข้ามาตรงวัดห้วยใหญ่อะตรงเข้ามาครับ เลยติตะเอ ตาลีชาบูมา ตรงเนี้ยหาว ไม่หูดับ นี่ของตูนใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะขอชิมหน่อยครับ
ค่ะ
ร้อนๆเลยครับ โอ้โห อ๋อ อร่อย เอานัวๆ เออ กินกับข้าวเหนียวพอดีเลย อืม อร่อยครับ
ไงคะ
อร่อย เนื้อข้าวเหนียวพอดีเลยครับ อร่อยมากทุกคน
ดีเที่ยงเขาขาย
อืม
ไม่ได้หยุดเลย
อร่อยพี่ ไม่ได้เชิญหรอกแมงวันมาตามกิน <laughs>
ไม่ได้เรียกเลย
อืม อ่าเผ็ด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  อร่อยมาก
เผ็ดไหมคะ
ครับรสจัดเลยอ่าพอพอพอ
ผงนัว
ตอนแรกว่าโอ้นี่ผงนัวครับของแซ่บครับใส่มากแซ่บมาก หนูเปลี่ยนแล้วเป็นตำแตง
ใส่ช้อนเดียวมัน ตำแตงนะคะ
ใช่เพราะว่ากลัวแบบแพลวจะกินแฟนหนูจะกินด้วยกลัวมันอืดไง
อ๋อ
ถ้าเกิดเป็นขนมจีนอย่างเดียว
โอเค
นี่ตำเข้าไปเลยครับหนูก็ขายส้มตำเหมือนกัน
ขายที่ไหน
นู่นพัทยาเหนือ
ส้มตำ
แต่หนูตำเป็นพวกตำทะเลซีฟู้ด
อ๋อ
<laughs>
อันนี้ตำ
แบบเป็นบ้านอย่างเงี้ยแหละอร่อยครับหนูชอบกินเชื่อไหมว่าหนูขายส้มตำกับแฟน เรื่องงานมาต้องหาส้มตำกิน ต้องกินร้านอื่นนะเบื่อร้านตัวเอง
เบื่อฝีมือตัวเองเป็นเหมือนกันเนาะเป็นเป็นเป็นเหมือนกัน
ใช่เป็นเหมือนกันไหม <laughs>
โอ้ตายลืมมะนาวอยู่
อ๋อไม่ต้องรีบครับรอได้ อืมเห็นไหมทุกคนดู
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงไปเอามะนาวได้ไหม
มะนาวที่ไหน ไปซื้อเหรอ
อ้าว วันนี้ขายดีมากเลยหมด
อ๋อไม่เป็นไรไม่ต้องซื้อหรอก
มะนาวใส่น้ำมะขามแทน
อืม ฮะ
ไม่เอา
ไม่ต้องใส่มะนาวหรอกเอาออกนัว
นัวโอเค
เฮ้
ใส่น้ำมะขาม เรามีน้ำมะขาม
อืมถ้าเกิดเดินไปนู่นมันไกล
ไม่ไกลหรอก
โอ้ใจ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปก็ บ้านยายจ๋า
ไม่ต้องหรอก ไม่ยากครับไม่ยากเอาง่ายๆอยากอุดหนุนครับ
มะนาวสามช้อนพอ
อืม ขายกี่โมงถึงกี่โมงครับเนี่ย
ขายตั้งแต่ตีสี่ตีห้านู่นแหละ
โอ้
ห้าโมงเย็น
อ๋อหมดก่อนปิดก่อน
ใช่หมดก่อนก็เก็บเมื่อวานนี้บ่ายโมงก็เก็บแล้วหมด
โอ้ขายดีขายดี
เนี่ยสองหมดหมดเลยเหลือแต่แตง
ขายดีปิดร้านแล้วฝนจะตกแล้วเนี่ย
ใช่มัน
มันมืดจะตื่นมาแล้วเนี่ย
มันฝนด้วยแหละเรื่องของเรื่องอ่ะ
อืมขายตีห้า คนไปทำงานก็แวะซื้อเนาะ
ตอนเช้าพระใส่บาตรคนทำงาน
หมูตับ อืม
ก่อสร้างเงี้ย
อืมครับ
อืม เอ้ยมะนาวหมด
ไม่เป็นไรครับเอาง่ายๆง่ายๆไม่ต้องไม่ต้องราคาปกตินั่นแหละ
เอานี่แหละเดี๋ยวคิดราคาถูกๆง่ายๆพอ
นี่ตับแตงไปเลยครับ บางคนจะชอบแบบเยอะๆนะครับแต่สำหรับตูนอะเอาไม่ต้องเยอะเพราะกินไม่หมดถ้าเกิดเป็นเยอะกินไม่หมด
บางคนใช่เขาบอกน้อยๆตามกินเอง
อืม
ขายดีไหมอยู่ ตรงไหนขายนาเกลือ
อยู่พัทยาเหนือครับในปั๊มขายดีอยู่ครับเรื่อย
พัทยา อ๋อวันนี้
ๆหยุดวันนี้หยุด
พัทยาเหนือ ขายพวกตำทะเล
ให้พวกของซีฟู้ดพวกเหลาพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เหลาซีฟู้ดเหลาอะไรอย่างเงี้ยพอแล้วครับไม่ต้องเล่านะ อ่า
ชิมไหม
ครับ
ชิมหน่อย
ได้โอ้ยฟ้าร้องมาแล้ว
เนี่ย นี่แหละรีบไม่ได้ซื้อของก็นี่แหละเมื่อวานนี้ก็แบบนี้เหมือนกัน
ปลาร้าหน่อยครับ อืม
มา
อืม นั่นแหละครับพอเลย ไปนัวครับเรา
นัวปลาร้า
ฝนจะตกทุกคนดู
โดตกแล้วอยู่ไม่ได้เลยนะ
โอ้จะอยู่ได้ไงอ่ะ ดูดิถ้าเกิดพายุมาก็ไปแล้ว ทางร้านอ่ะ <laughs> ใช่ไหมครับ
เพราะว่าอะไรเขาจะให้ย้ายไปอีก
อืมก็เลยไปทำแบบ
เราจะได้ย้าย
ไปย้ายไปไหนครับ
ย้ายไปเลื่อนไปเรื่อยเพราะว่าเขามาเช่าที่แล้วก็เราก็ได้ย้าย
อ๋อเนี่ยไม่ไม่มีที่เป็นหลักแหล่งนะครับ
มันเดือนละ
พี่บีมีเบอร์โทรศัพท์ไหมล่ะ
มี
เบอร์อะไร
ศูนย์หกสอง
ครับ
ห้าสี่หก
อ่า
สองแปดห้าหนึ่ง
ครับโทรหาพี่บีได้เลยถามว่าอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย ใครอยากจะสั่งหมูแดดหมูเดือดอะไรได้หมดครับ
สั่งได้เลยค่ะไปส่ง
อืม นี่ น้ำอันนี้ให้หนูด้วยเนี่ยเอาหมดนี่เลย
หมดเลยเหรอคะ
ใช่แล้วไม่ต้องทอดนะเอาไปหมดเลย
โอเคค่ะ
ฝนจะตกครับ
จะตกแล้ว
อ่า อ่าไม่ต้องรีบครับรอได้ นี่ นี่เห็นไหมให้กำลังใจกันครับ เราไม่ได้มีมากหรอกครับ แต่ว่าเรามีกำลังใจเหมือนทุกครั้งที่ตูนบอก เมื่อมีโอกาส หมดเลย แต่ไม่ต้องไม่ปึ๊บ
เปิดม่านก่อน
นับอย่าขาดนะ <laughs>
แถมไปเลยค่ะ
ได้ปิดร้านแล้ว ปิดร้านเลยทีนี้ฝนตกแน่ ดูดิมืดตื้อๆมาเลย ไปเลยอ่ะ
สองสี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก แปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสอง
สามสาม
แถมสามไม้
ไม่เอาไม่แถมขาย ขาย
สามสิบสาม
ครับ ไป ใส่ถุงไปเลย เอาไปทอดกินผล หรือใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ ปึ๊บ ให้เด็กๆกินที่ร้าน โอเคครับ ปิดร้านเลยครับ
เอากระเทียมไปด้วยเนาะ
ครับ เอาไว้ขายเลย เอาไว้ขายพรุ่งนี้
อ๋อขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องเอามาครับผม เป็นเท่าไหร่คิดเลย
ทั้งหมดเป็นสามร้อยสามสิบบาท
อ่า แล้วก็นี่ด้วยที่ทอดด้วย
เนี่ยรวมนี่แล้ว
อันนี้กี่พวง
สามสิบสาม
อ่า สามสิบสามก็สามร้อยสามสิบไง
สามร้อยสามสิบ
อ่า
อันนี้ อันนี้ก็เป็น
ไอ้หกหก
หก
หกไปเท่าไหร่
หกสิบ
อ่าเป็นร้อยหนึ่งอันนี้เป็นสี่ร้อยสามสิบ
ใช่เป็นสี่ร้อยสามสิบ
อ่า เกือบไปแล้วเหลือขาดทุนนะ ฮะ นับก่อนครบไหม
สามร้อย
โอ้ยฟ้าร้องครึมๆเลยทุกคน
จะได้กลับแล้ว
ใช่ กลับเลย ครบไหมครับ
ครบค่ะทอนสิบบาท
ไม่ต้องถอนครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะลูกั
ขอบคุณครับเฮงๆปังๆนะคร บ ขายดีนะครับ
ค่ะ
ใครอยากอุดหนุนพี่เขาหรือโทรมาอะไรได้เลยนะครับ ไปทำบุญไปทำอะไรก็หมงเหมาอะไรก็ว่ากันไป ครับ สวัสดีครับ